สวัสดีค่ะ อ้อมกุลปิยาค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมมีที่ดินติดถนนถึง2ด้าน แปลงสวยๆ มาให้ชมกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลจอมพล อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ ขนาดเนื้อที่ 6 ไร่ค่ะ ราคาขายไร่ละ 350,000 บาท หน้ากว้างนะคะ อยู่ที่ 36 เมตรค่ะ ส่วนความลึกนะคะ อยู่ที่ 220 เมตร รูปทรงของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเลยค่ะ และเอกสารสิทธิ์นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จค่ะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนถึง2ด้านค่ะ ด้านหน้านะคะ เป็นถนนคอนกรีตค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ เป็นถนนหินคลุกค่ะ เรามาดูบรรยากาศโดยรอบของที่ดินแปลงนี้กันนะคะ ที่ดินนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกค่ะ อยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชน อย่างเช่นตลาดนัด ปั๊มน้ำมัน หรือโรงพยาบาลนะคะ และอยู่ห่างจากตลาดอมยิ้มนะคะ เพียงแค่ 2.2 กิโลเมตรเองค่ะ ที่ดินบริเวณแถวนี้นะคะ เขาจะทำการทำไร่ค่ะ อย่างเช่นไร่ข้าวโพด หรือไร่มันสำปะหลังนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่สนใจมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ เรื่องการเดินทางนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ขับรถมาจากถนนเส้นหลักนะคะ 3087 ราชบุรีผาปกเพียงแค่ 3.4 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงนะคะ 4.5 กิโลเมตร จากตลาดสดจอมบึง 7.1 กิโลเมตรค่ะ จากตัวเมืองราชบุรีนะคะ 27 กิโลเมตร และขับรถมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ เพียงแค่ 123 กิโลเมตร ก็จะมาถึงที่ดินแล้วค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถาม หรือนัดดูที่ดินได้ที่ 084-526-9981 หรือแอดไลน์มาได้ที่ @sgr4126x ค่ะ ทางที่ดินออนไลน์พร้อมให้คำปรึกษาและจัดหาที่ดินโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ